ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมเนื้อหาวิดีโอ PUBG แบบภาคไทยและซับไทยได้ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว
มองเข้ามาสนออาร์คแองเจิล CJ18 ไม้ทีพี่ฝากที่เหลือด้วยแล้วกดมา
โอ้โห
CJ18 กดมาใส่แฟดไม้ทีฉกมันไม้ทีฉกมันแฟดไปน็อกคาบได้ครับเอาละฮะน็อกแรกเป็นของไทยฮะท่านผู้ชม
มาเที่ยวหน่อยเว้ยตรงนี้
ไม้ทีเอาหน่อยเว้ยไปดิ
ไปดิโอ้ย
เรียบร้อยแล้วไม้ทีงานงอกแล้ว
งานเข้าแล้ว เอาแล้ว CJ18 รู้ตัวครับ
เอามันหน่อยฮะไม้ทีฮะท่านผู้ชมฮะตอนนี้ทีมไทยนี่จับตาลุ้นไม้ทีคนเดียวเลยนะผมบอกก่อนเลย
โอ้ใช่ครับแล้ว CJ18 คือ most kill ตอนนี้ด้วยแล้วเธอเห็น
เฮ้
ยังไง
ยผมว่าเราอาจจะโดนนะพี่อาร์ตฮะ
เรียบร้อยมันอยู่
เรียบร้อยบอด
อย่างที่เราได้สัมภาษณ์บุรีรัมย์มานะครับพี่อูครับเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องของพื้นที่ในวงมากขึ้นนะ
ใช่ครับ
ครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวคิวเนี่ยเขาไปหาทีหลังแล้วปู่ชิวไปน็อก NBK หน้าคว่ำไปอันดับ2ของตารางตอนนี้ครับ
เอาแล้วครับ
สลับ DXG ครับโดนปู่ชิวไปแล้วปู่ชิวนี่เก็บ NBK ออกจากเกมไปสวยงามให้เด็ดและไปแล้วครับทีฟีร็อกซ์ครับจบอันดับ12ไปครับ
อ๋อ
CJ 18 Triple Kill ครับ
3 kill จาก CJ18 คนเดียวแล้วโรเจอร์จิได้ kill มาด้วยเมื่อกี้นี้แล้วกอดแมวขอใส่น็อกเก็บ kill จาก CJ18 ไปครับแม่ตัดตอนไปตรงนี้ RDK Boss โอ้โหแล้วงูติดกับบุรีรัมย์ครับแบบนี้แล้วโนด้าโดนระเบิดมา44 damage และยังไม่รู้ตัวครับ ยังไม่รู้ตัวว่ามี RDK Boss นอนเนียนอยู่แล้วเขาก็ไม่แสดงตัวด้วยครับ
โอ้โหหัวนี่เข้าไปอยู่ในล้อครับผมบอกเลยว่า
<laughs>
RDK Boss แล้วดูขาซ้ายกระตุกด้วยและลุกขึ้นมาเขาบอกจัดการ
เรียบร้อยดีครับแบบนี้ double knock หรือเปล่าครับรออะไรล่ะฮะโอ้โหก็อตแม็กกับโนด้าเป็นเหยื่อของ RDK Boss เต็มเช็คไม่เคลียร์เช็คไม่ขาดทั้งที่มีรถจอดอยู่แปลกๆ
แล้วดู RDK Boss ครับตัวหมดทีมครับบุรีรัมย์
โอ้บุรีรัมย์
Triple Kill ครับ RDK Boss
มาลายเดียวดักแมนเห็นยิงฟรีหรือเปล่าเฮ้ยรถเพื่อน
เฮ้ยรถแป๊ด
โอ้โห
โอ้โห ลอยเข้าไปเป็ดกดจะเซียวหนึ่งออกจากเกมไปห้องนี้ไปน้องเจเจริโอครับไอเป็ดมึงใจแข็งมากตรงนี้แล้วดักแมนดิโอ้โหไปน้องเจเจริโอแต่ว่าห้องนี้เป็น
โอ้โห
steal kill
ยังกับหนังแอคชั่นฮอลลีวูดเมื่อกี้รถเหินข้ามตัวเองไป
เฮ้ยแล้วเป็ดเห็นเคาะลูดมาโอ้โหกรีนี่ครับโดนไป 2-3 นัดครับแต่ว่ายังไม่เจ็บนะยังไม่เจ็บ
คิวหน้าของโฟกัสแล้วฮองนี้ได้คิวจากสปาไปแล้วดูสเปนเลยดอทช็อตนี้
โอ้ยเลยแต่ดักแมนเห็นตำแหน่งได้คุรูเซียไปน้องเลวินของดีวายครับเอาแล้วเอ็มเอสเข้าเคลื่อนพื้นที่มาเลี้ยววงฟ้ามาแล้วแมนกดด้านบนมาไม่โดนแมนน็อกวงครับ
พุช โอ้ ตายวงครับวง
และคุรูเซียเอ็กซ์มาเตอร์ฮอร์บยาไปน็อกคุชไปเอ็มเอสจะเปิดฉากไปตรงนี้ฮอร์บยา double knock ของวอดิสไปและคุรูเซียไปน็อกกินนี่ครับ3น็อกของ MITS
แม่มาสวยเหมือนกันปูชิว
แล้วฮอร์บยาเรียบร้อยครับฮอร์บยาเอ็กซ์ครูเซียคนละ2
และช็อตนี้ยิงฟรี
kill แล้ว
โอ้โห
บูชิวบอกเดี๋ยวช่วยเอ็มเอสซะหน่อยแล้วกดมาหลังแม่มันพลาดไปแต่บูชิวได้แต้มจากนิกกี้มา
ได้แต้มครับมาแล้วปูชิวช่วยไว้ดีแล้วตัวเขาเองก็ทำได้ดีด้วยครับปูชิว
แล้วฮอร์บยากดต่อมาคูณ4กำแพงมาติดแต่ฮอร์บยาได้เลวินน็อกไปครับปูชิวมาบอกเดี๋ยวจัดการให้พี่ที่เหลือ
แล้ว เอาแล้วครับ โอ้ ปูชิวได้คิวจากเทอร์เทิลไปแล้วฮอนโบย่าได้คิวจากเรวิสไปตอนนี้10 คิวจาก MITH หรือเปล่า
มิลามาเราจะเป็นแชมป์ครั้งแรกของ MITS ประเทศไทยครับ11 kill ฮะ
เฮ้ยแล้วโอ้โหไม้ทีสเปรย์คันแรกนี่เจ็บหนักคัน2ก็เจ็บเหมือนกันเอาแล้วครับไม้ทีเขาจะแก้มือได้หรือเปล่าระเบิดทิ้งไว้ก่อนฮะชิ่งไว้แม่เป็น โอ้แล้วปู่ชิวครับไปน็อก IQ 500ได้ครับตรงนี้ครับแล้วดูอีกคนนึง1405นี่เจ็บหนักเหมือนกันแล้วปั๊มยามาได้
แล้วยิงฟรีครับโอชิวยิงฟรีฮะ
และปู่ชิว โอ้ปู่ชิว
พีเอทอรี่ครับเตรียมตัวฮะ16ฮะ
บอกพี่ใจเย็นนะพี่ฮะ
ครับผม
มันมีปืนเหมือนกันพี่นะฮะ
ครับผมแล้วแฟดจะเข้ามารวบครับเขารอเพื่อนครับเขารอแฟดมาแล้วเข้ารวบพร้อมกัน
เอาชัวร์เอาชัวร์
เอาชัวร์มากครับเรเทสวยงามมากช็อตนี้แล้วแฟดมาเรียบร้อยครับแบบนี้คีเอทอรี่จบ16
เรียบร้อย เฮ้ยแล้วดักแมนมาเจอ DXG โอ้โหแล้วขวาผ่าแล้วซ้ายมาอีกคันนึงแล้วเขาลงครับ
เรียบร้อยฮะรอดยากผมบอกเลยสำหรับดักแมนไม่เหลือแล้วครับดักแมนครับโอ้โหแต่แกยังนิ่งพอที่จะขยับไปแล้วตัวเองเจ็บหนัก
เฟอร์กัสลงมาช่วยแล้วครับ
เรียบร้อยฮะผมบอกเลยว่ารอดยากแต่ฮอนโบย่าต้องสร้างปาฏิหาริย์ยิงช่วยฮอนโบย่าเคาะไปแล้วเขากำระเบิดวิ่งปาใส่ดักแมนแล้วดูจังหวะนี้ดักแมนวิ่งเหรอ
เฮ้ยลงเนินต่ำมาพอดีฮะโอ้รอด
เฮ้ย รอดครับพี่เป็ดแต่ยังไม่อย่าเพิ่งดีใจไปเพราะฮอนโบย่าจะไม่รอดเอาโอ้โห
นี่ไงล่ะ 70 damage มาจาก headshot เอาแล้ว
โอ้แล้วเจเยอร์เขาไดเข้ามาสวิสโซไปเก็บตีน้องออกจากเกมไปแล้วและเจเยอร์โดนน้องจากซาเปาครับโอ้โหคาหน้าต่างไปคิวซียังรับไม่พร้อมยังรับไม่พร้อมสวิตจะต้องตั้งรับแล้วเจมไปน้อง
เรียบ
MPK เหมือนกันซาเปาไปเก็บเจเยอร์จากเกม
โอ้แล้วดูฮะ
คุณเจมต้องเข้าหลบมาก่อนฮะ แล้วดูวงในบุรีรัมย์หลอมหลอมบุรีรัมย์หลอมหลอม
แล้วสวิตช์ไปน็อกเฟอร์กัสได้ครับพี่อูครับแล้วจุกซี่ได้ kill จาก RDK Boss ไปแล้วลองเคไปน็อกสวิตช์คืนมาครับ
โอ้โหเขาเยอะกว่าครับพี่อาร์ตครับแล้วซาเปาเก็บสวิตช์ออกจากเกมไปแต่เจมมาน็อกลองเคเจมเอาหน่อยเจมเอาหน่อยเขาอยู่อันดับ2ตารางเจมต้องทำแล้วเจมสะบัดมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเจมมาสะบัดมาเก็บซาเปาดิวิชั่นเอ็กซ์เกมมิ่งจบ
ใช่ฮะ เจม โอ้โห สอง
13รอจังหวะไม่ประมาทไอ้พุ่มนี้มันขัดตาจริงใครไปตัดมันหน่อยได้ไหมฮะแล้วคิลล่า พุ่มนี้เรียบร้อยซอยเมฆเข้าไปน็อกคาร์บได้สวยงามแล้วคิลล่าอ้าวเรียบร้อยครับด้านหลังฮะโนด้า
แล้วพี่เอา โอ้ เรานะครับผมบุรีรัมย์เรา steal มาได้2 kill เลย
แล้วดูขอมาเอ็ดดี้ครับไปน็อกกลัมแล้วเอ็ดดี้ขอต่อเอ็ดดี้แล้วเป็นโนด้าครับไปเก็บกลับออกจากเกมไปบุรีรัมย์ออนไฟโคซี่ไปน็อกคาร์บเอาแล้วครับไอ้เจ้าโดนออกไปก่อนแล้วครับจบอันดับ3ไป
เอาละครับ2ทีมสุดท้ายครับตอนนี้ครับเฟรอกซ์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ
บุรีรัมย์ครับเอาใจช่วยน้องๆกันแล้วขอใส่นิโคก๊อตแมวน้องนิโคไปก่อนครับแล้วโคซี่เลื่อนเหลือ1
เอ้ย 5นะ
ใช่แล้วโคซี่จังหวะนี้ไปน็อกแล้วเรียบร้อยครับโคเนซี่ก๊อตแมปออกไปเอ็ดดี้ครับขออภัยปิดเกมไปได้ครับ
โอ้โห ใช่ครับ
พี่อาร์ตครับเรากำลังจะเสียฮอนโบย่าฮะ
ไฟไวเดชโอ้โหขึ้นมาหา DIC Gaming นะครับโทนี่กับ
ใช่ครับ
JJ Leo เรียบร้อยฮะ ตามคาดครับผม
เคลื่อนตัว
Extreme ไปรถเสียหลักแล้วโนด้าอยู่ในป่าโหแล้วแบบนี้โนด้าบอกเฮ้ยขอ
เฮ้ย
cover นิดนึง
เอาซะหน่อยโนด้าซะหน่อยเรียบร้อยน้องลิงซี่ไปโนด้าเน้นๆไปแล้วเขาต้องไม่ประมาท
เคาะเรียบร้อย
โนด้าตัวนี้เอียงตามโนด้าไปแล้ว
โอ้โหโนด้าน็อกจากซอยเมดครับแล้วบุรีรัมย์คนอื่นละฮะ
แล้วโกลเด้นแคทลูดมาตีน้อยน็อกแมนไปเอาเลยครับจังหวะนี้ครับเอารถมาเสิร์ฟถึงที่ครับแล้วอาร์ดีเคบอสอยู่นอกรั้วแต่ซิกแซกกำลังโดนรวบครับ
และเรียบ มาแล้วซิกแซกครับต้องดูว่าจะยืนตำแหน่งดีหรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย
เบเน่ลอยขึ้นฟ้าไปฮะ
สูตรไหนเนี่ยซิกแซก
ดูกันบาวฮะ
เอ้ย
ผมบอกเลย
เรียบร้อย 55 damage ซิกแซกอย่างสวยแล้วลัวเขากระโดดเข้ามาซิกแซกได้ยินเสียงไหมวิ่งอุ้ยหลุดออกมาซิกแซกงงทางนิดนึงแล้วซิกแซกเจอขอบรั้วแล้วน็อกได้ครับน็อกอาร์ดีเคบอสไปซิกแซกเฮ้ยรถใครมาซิกแซกบอกมีคนมาเยือนแล้วผีขวามาซ้ายขวาเรียบร้อยซิกแซ้กครับน็อกเท็ดดี้ไปแล้วโลนอนไปน็อกตีน้อยเอ้ยทีนี้มันโกรธกันปะวะ
โอ ครับผม
หลายทีแล้วนะ
<laughs>
เฮียเทอรี่เนี่ยโมโหเขาเรียกว่าแล้วตองเคโดนดักแมนครับเก็บไปครับดักแมนได้แต้มมาแล้วแฟดครับไปเก็บกินนี่น็อกไปยังอยู่พี่อาร์ต
มาแล้วฮะ
มาแล้วตอนนี้มี4 kill ในมือแล้วใครที่ทายมากกว่า4ลุ้นไป
มากกว่าสี่ มากกว่าสี่แน่นอนฮะ
เดี๋ยวต้องดูกัน
ครับผม
แล้วเดินมาลูดมาลูดมาน็อกหนึ่งใครให้ชอยควรไปแล้วได้แต้มอีก 2แต้มเป็น6 kill แล้วครับสำหรับเดทเกมมิ่ง
เรียบร้อย 6แล้ว 6 แล้ว ด้านในอีก2นะตรง
นิ่งแล้วฮะรอวงฟ้าเดินวัดใจ
โอ้ย นำระเบิดไปฮะลูกแรก
แนมซีบอกจะจัดให้วันนี้ผมมาเล่น ซ้าย
เฮ้ย
อีกลูก
เฮ้ยลูกหนึ่ง โอ้โห
แนมซีพีคยิงใส่ไฮสกิพีคยิงใส่ไฮสกิไฮสกิวิ่งเรียบมาแนมซีบอกที่ผมลงเพราะแมตช์นี้เลยแล้วดูแนมซี แนมซีรอจังหวะไฮสกิชิดขวาไปบาซิลกำแฟดจะปาเข้าไปในโกดังแล้วแนมซีจะโดนโถมระเบิดเป็นแฟดเข้ามาก่อนครับ แนมซีดึงจังหวะไฮซากิแล้ว อุ้ย
พลิกหลบไปนิดนึงนำซีชิดขอบวงมาเรียบร้อยเลยวิทย์ไปโดนน็อกไปเรียบร้อยครับแม่นำซียังอุตส่าห์น็อกไฮสกิได้ด้วยนะ
แต่ก็ไม่รอดครับแล้วตัดมาที่วิกทิมครับแอตเลติโกน่าจะได้ยินเสียงรถนะผมว่า
โอ้ มาดูครับวิททิมนี่เลือกที่จะไม่ทิมนะฮะ
ฮะไม่ทิมไม่ทิม
ไปดีกว่าครับผม เฮ้ย เฮตตี้ไม่คุยกับเพื่อนเหรอเพื่อนโอ้โหนี่ไง
อ้าวเดี๋ยวบอกไม่มีคนเนี่ย
เพื่อนไปนู่นแล้วฮะ ขอบชายหาดไปแล้วเดทเทรดครับ วานติก้าน้องคิวเรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โหโทนี่ครับ
มีโดดดูเล็กน้อยครับ
ใช่ครับแล้วทั้งคู่อยู่นอกวงนะพี่อาร์ตต้องเคลื่อนตัวครับ ไฮสกิรอเป้าอยู่นะครับแล้วหัวแดนไหมฮะ
เรียบร้อยนะแดนเริ่มตั้งแต่นัดแรกแล้ว การเคลื่อนตัวของแต่ละทีมเรามีปัญหาจริง
นี่รวมกันก่อนแล้วก้อนแมวกดมาเขาเลี้ยวมอเตอร์ไซค์หลบไปเฮ้ยก้อนแมวบอกเพื่อนมาแล้วขึ้นรถหนีดีกว่าเฮ้ยไม่ขึ้นด้วยตั้งรับ ไม่ขึ้นใจแกแข็ง
ใช่ครับ
ก้อนแมวต้องดึงจังหวะให้เพื่อนถ่วงเวลาแล้วยิงบนเขา
มันไกลไปฮะเพื่อนใกล้ๆ
เอ้ยแล้วขาเปลี่ยนผิดแล้วเปลี่ยนเป็นโฟก่อนแล้วจังหวะนี้ก้อนแมวไปน้อง NPK
กอดแมวโดนกระหน่ำอยู่เดี๋ยวลองเกมมาแล้วเรียบร้อยให้มีโนดราคอสไฟอยู่ตรงนี้แล้วซาปาวิ่งมาไกลๆ
ก้อนแมวไม่สนใจแล้ววิ่งขึ้นมาบอกงัดซะเลยในที่2ของตารางแล้วก้อนแมวน้องลองเคไป แล้วก้อนแมวกระโดดมาขี่จังหวะนี้ headshot ลองเคจะเกมไปแล้วก้อนแมวกำระเบิดจะ drop ใกล้ๆ drop ใกล้ๆบอกเฮ้ยของขวัญเอาไปแล้วเลยไปแล้วด้านบนมากดจากไฮกาแล้วก้อนแมวคอสมาสวย
เอ้ย เอ้ย
APK ไปน้องโนด้าด้านบน
ได้แล้ว
แล้วตัวต่อตัวตรงนี้ก้อนแมวโดนสวยมาแล้วก้อนแมว
เรียบ
headshot APK Division X Gaming จบ 16 ด้วยน้ำมือของบุรีรัมย์เฮ้ยแล้วดักแมนครับอุ้ยแล้วชิด้บ้าน 2ทีม่เฮ้ยแล้วใครมันคานเข้าบ้านมา
โอ ไม
แอตเลติโก้เขาชิปเข้ามาแล้วถ้าระเบิดเข้าไปน็อกเนี่ยผมบอกเลยว่าบันเทิง
ไม่มีใครเห็นนะครับ
บันเทิงแล้วครับเขาชิดบ้านแบบไม่มีใครเห็นเฮ้ย
เฮ้ยหย่อนระเบิดบอกเฮ้ยฮอน
อันนั้นนะฮอนบอยย่าบอกเอ้าแล้ว
มันเลยไป
ดักแมนไปน็อกเจเยอร์ต้องระวังตรงนี้แล้วระเบิด drop ออกมาไม่โดนใครโดนรถไปแล้วดูครับเขาอ้อมเข้าซ้าย
ฮอนน่าจะได้ยินแล้วครับ
เราจะรู้ไหม มิโนรุบอกมาแล้วฮอมย่าไปน็อกเอ็กซ์ตีมได้ครับแล้วไอคิว500ไปเก็บตีน้อยออกจากเกมไปปลัดหลบอยู่หลังกำแพงฮอมย่าเก็บเอ็กซ์ตีมออกจากเกมไปแล้วลิงซี่ไปน็อกดักแมนเหมือนกันเลวินไปได้แต้มจากปู่ชิวแล้วลิงซี่ไปเก็บดักแมนจากเกมแล้วลูดมาให้คุณเสียโดนน็อกข้ามบันไดของฟลัดมาแล้วตองเคไปน็อกไอคิว500แล้วฟลัดไปเก็บฮอมย่าน็อกแล้วฮอมย่าโดนเก็บเจจากลิงซี่ไป
โอ้โห ไม่รู้โดดลงมายิงหลังแล้วยังไงไม่รู้ double kill ครับแม่ยังดีฮะโดดลงมาจากด้านบนมาช่วยได้
คิว confirm มาแล้วแล้วเจมมองเข้ามาบอกบ้านนี้จะขอมาแจม
โอ้โหรู้ว่าเขามีไฟและไฟขึ้นชั้น2มาครับแม่แต่มันไม่เข้าว่ะเฮ้ยเป๊ะเลยท่านผู้ชมครับโอ้โหแล้วไฟเข้าไปเรียบร้อยครับไฟของเจมโคตรสวยช็อตนี้
โอ้โห
แล้วดูฮะเจเยอะโอ้โหแล้วเลยไปแฟดเลยไปสองลูก ไฟ ไปแต่หินไป
แจกทุกอย่าง
อู้แล้วเขาสวนมาฮะ
แจกทุกอย่างแล้วเข้าลงไปครับนิกกี้โดนยิงมาอีก27นิกกี้ระเบิดมา บุรีรัมย์มาแล้วครับ27 damage แล้วนิกกี้โดนกดแล้วนี่ฮะระเบิดสวนเข้ามาเจเยอร์น้องไปบุรีรัมย์กำลังจะปิดแชมป์หรือเปล่าแล้วเจมไปเก็บนิกกี้ไปแล้วเจมเหลือคนเดียวของ
ถูกต้องเรียบร้อย
QC ฟอร์ฮอสเวนนอนก่อนแล้วเขาระดมระเบิดเข้ามาในควันแล้วดูครับคอนซี่พีไฟเข้ามา
เอาละครับเจเยอร์เหลือซากแล้วเรียบร้อยให้คอนเนซี่ครับได้ kill จากเจเยอร์ไปตรงนี้แล้วเจมสุดท้ายครับ3-1ครับ
ต้องได้ kill ครับถ้าได้ kill เนี่ยแต้มจะเท่ากับ Archangel Predator เจมคนเดียวเจมนอนอยู่แล้วก๊อตแมวรวมตัวครับฉีกซ้ายออกมาสำหรับบุรีรัมย์แล้วเจอแล้วกดมาแล้วมันไม่รอดแล้วครับแบบนี้
ใช่ครับ สุดยอดครับ15 kill ครับผมบุรีรัมย์
จอดเนินไหม โมงเลยเหรอฮะ
เฮ้ย
แล้วเขาอยู่ในบ้านเปิดประตูเข้ามาแต่หันมาน้องใจเขาลูเซียน้องลิงซี่เป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันครับแล้วฮอนมายาไปซ้ำลิงซี่จากเกมไปแล้วจังหวะนี้เอ็กซี่มาลูดได้
เอ้ยฮูฮู
one on one one on one ฮอนมายากดมาแล้วน็อกได้เหมือนกันครับแม่ฮอนมายาเก็บออกจากเกมไปเกือบไปแล้วสำหรับ MITH
ออนโบย่านี่นั่งตัด
เดเทดครับแล้วดักแม
เอาแล้ว
นเห็นแล้วครับแล้วปู่ชิวขับรถไปกับไม้ตี ผ่านไปครับไม่รู้เฮ้ยแล้วมาใกล้ๆชนบ้านไม่รู้ดรอประเบิดไปดรอประเบิดไปไทยจะโดนกับไทยไม่รู้โดนชนแล้วไม่รู้น็อกแฟดไปไม่รู้เอาตัวรอดอยู่แล้วดักแมนไปน็อกไม้ทีได้ครับเอาละครับเดเทเกมมิ่งกับเอเอสแล้วไม่รู้ซ้ำไป
แม่ไม่รู้ครับลาสบูเลตเมื่อกี้แล้วเรียบร้อยดักแมนครับเก็บโอลิก้าไปเหมือนกันแล้วน็อกแล้วเก็บไปเลยครับ
เอาเลยครับแบบนี้เหลือแค่ปู่ชิวครับที่อยู่ด้านนอกปู่ชิวหลบอยู่หลังลังไม้ตรงนี้จะมีใครรู้ไหม
ดักแมนวิ่งมาโดนน็อกไหมดักแมนน็อกแต่ว่าหลบปิดมุมพอดี
โอ้โห คือศพที่น็อกเนี่ยมันปิดแบบเข้าบ้านไปพอดีครับแล้วปู่ชิวเอาตัวรอดปู่ชิวเอาตัวรอดไอ้คุรุเซียกดมาไอ้คุรุเซียกดมาเป็นแบริวไอ้คุรุเซีย
ใช่ใช่ครับ โอ้
เข้าห้องน้ำมาแล้วเขาจะเข้ามาเคลียร์เขาจะเข้ามาเคลียร์แล้วฮิปไฟมาของฮอนโบย่าเดเทจบ
โอ้โห ว่าดีวายด้านบนแล้วเอ็กซ์ครูเซียไปน็อกเซบรัสได้ตรงนี้เป็นบราซิลแล้วเลวิสครับไปน็อกโนดราได้เหมือนกัน
เอาเลยครับแล้วบ้านตรงนี้เลยครูเซียไปเก็บบราซิลจากเกมไปครับเอาเลยครับเราได้เปรียบตัวผู้เล่นครับตรงนี้ MIT กับสุบรัตอีสปอร์ตแล้วตรงนี้เขากำระเบิดครับงานงอกนะฮะงานงอกนะฮะแล้วมิโนรุไปน็อกซาเมลได้ครับเฮ้ยแล้ว ลิมบ้านคูเซียกดมาฮอมิยาเราจังหวะเขาแฟดไปคูเซียกดไป50 damage มิโนรุดึงจังหวะอยู่บอลได้ยินเสียงแล้วไฮสกิมามิโนรุรอดเข้ารูไปแล้วก็สวิตช์เจ้านี้มาช่วยน็อกไฮสกิไปมิโนรุรอดไปครับนโมกูสามโก้
โอ้โห โอ้ โหเอาแล้วเป็นเอ็กซ์ครูเซียดักแมนแล้วก็มีรู้ครับได้คิวไปเซบรัสจบอันดับ5
ซาเปาขอใส่ซาเปาขอใส่แล้วดักแมนขอกลับมาสู้ขาดใจดักแมนบอกไม่ผมกับคุณน้องไปแล้วบอกเจ็บครับเพื่อนใดเข้าไปเพื่อนใดเข้าไปสองคนฮอนโบย่ากับเอ็กคูลูเซีย
วัดสุด แป๊บ
ปาแล้วระเบิด
สวนกันออกซ้ายแล้วออกขวาไป
เอาแล้วก่อนแมวตายวงบุรีรัมย์จบอันดับ4ไปแล้วครับเอาละครับมีระเบิดคอสกันมาฮอนโบย่าคูณ2สเปรย์มาเอ็กคูลูเซียน็อกซาเปา
อ้าว ขวา
headshot น็อกไปแล้วรู้ตำแหน่งฮอนโบย่ารู้ตำแหน่งครับแต่เจ้าแมนเข้ามาเหมือนกัน
เอาแล้วเจ้าแมนครับจะได้เจ้าแมนอ้าวแล้วไปเจเยอร์ไปน้องมินูรุครับแล้วเอ็กซ์คลูเซียได้คิวจากซาเปาเจมกับสวิตไปได้คิวจากมินูรุและ NBK
สองทีมไทย QC Force Man และ MNS และสวิตคอมาเจ็บฮะฮอนโบย่า
เสียงมินูรุนะฮะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับ อาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า
โอ้
ที่สุดด้วย
เอาแล้วฮะ
คิวคอนเฟิร์มได้เปรียบทุกอย่างตอนนี้ครับตำแหน่งและคิวเรียบร้อยฮะสวิตไปน็อกดาวน์แมนได้อีกและสวิตเอียงเคาะสู้
โอ้โหแล้วจังหวะนี้ฮอนฮะแม่สวิตที่คมเหลือเกินและเจเยอร์ก็คมเช่นเดียวกันและเจเยอร์ครับไปซ้ำดักแมนออกจากเกมไปแล้วภาพตัดมาดูมุมสูงอย่างที่บอกครับว่าใจกลางของวงเป็นของ QC for Horsemen ครับ
เอาแล้วครับผมท่านผู้ชมครับ
แล้วลูดมาจังหวะนี้ฮอนโบย่าน้องเจเยอร์ก่อนแล้วครับเอาแล้วเรามีหินด้านหน้าโอ้โหเป็นหินแห่งโชคชะตาแล้วด้านขวาโผล่มาด้านขวาโผล่เจ้าแมนไปน้องฮอนโบย่าได้ตอนนี้เหลือเอ็กคูรูเซียคนเดียว
เฮ้ย ขวา เสียสเปรย์คูณ3ไปน็อกไป1เอาแล้วครับ2-1ตอนนี้
เอาแต้มคิว
พยายามจะเก็บแต้มก่อน
พยายามจะแต้มคิวสไลด์คูรูเซียเอ็กคูรูเซีย
รีโหลด
รีโหลดแล้วเข้าพุ่มมาไม่ทันครับจังหวะนี้โอซาวิทไปซ้ำเอ็กคูรูเซียเพื่อนสนิทไป
แข่งขันกันวันที่ 14 และ 21 เริ่มเวลา 16 นาฬิกา วันที่ 16 และ 23 เริ่มเวลา 16 นาฬิกา 35 นาที รับชมได้ทาง YouTube PUBG Thailand Official Facebook PUBG Twitch Esport Alliance และ Twitch FPS Thailand